เรื่องผมกับโรงพยาบาลตอนที่ 21 เมื่อวานนี้ผมไปเจาะเลือดตรวจน้ำตาล มันขึ้นมาตั้ง 150 หน่วย แก้ตัวกับหมอว่า หลานนำทุเรียนมาฝากจากระยอง เลยมีความจำเป็นต้องกิน หมอบอกว่า ทีหลังกินลูกเล็กๆหน่อยนะ ผมกินแค่พูเดียวละครับ แต่มันมี3 เม็ดด้วยกัน คราวหลังทานทีละเม็ดนะ จนหมดลูกใช่ไหมครับ กวนหมอแต่ก็กลัวหมอเอาแฟ้มฟาดหัวเหมือนกัน หลังจากนั้นก็มาพบกับหมอตา ปรากฏว่าคุณหมอเกศศิรินี หมอประจำที่ตรวจผมเมื่อปีที่แล้ว ท่านลาคลอด จึงนัดให้ผมมาตรวจ4 เดือน แล้วท่านก็ลาออกไปแล้ว มีคุณหมอใหม่มาแทน พอผมถูกเรียกชื่อให้เข้าไปตรวจ ท่านก็พลิกแฟ้ม อ่านดูสักพักหนึ่ง แล้วก็ทักทายขึ้นว่า คุณลุงคะ เป็นต้อหินใช่ป่ะ เป็นทั้งต้อหิน ทั้งกระจก เลยต้องเปลี่ยนกระจกตามาหลายครั้งแล้วล่ะครับ แต่เสียงที่คุณหมอถามผมนั้น ผมนึกว่าท่านเป็นเด็กนักเรียนชั้นม.6 หรือนักศึกษาปี 1เสียอีก เสียงไพเราะน่ารัก เหมือนเสียงลูกศิษย์เก่าคนโปรดของผม เมื่อย้อนไปสัก40 ปีแล้วล่ะ อ้าว ใจลอยไปถึงอดีตเชียวนะคุณลุง ท่านถามอะไร ผมก็ตอบด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง พอตรวจเสร็จ ผมก็ถามหมอว่า แล้วคุณหมอจะนัดให้ผมมาตรวจเมื่อไหร่ครับ หมอมาช่วยตรวจชั่วคราวแล้วค่ะ ทันใดนั้นพยาบาลผู้ช่วยก็ขัดขึ้นมาว่า คุณหนูน้องหมอมาแทนจักษุแพทย์สมชายนะคะ ผมสงสัยว่าคุณหนูน้องหมอท่านนี้น่าจะเป็นลูกท่านหลานเธอที่เพิ่งจบมาใหม่ๆ เป็นญาติของเจ้าของโรงพยาบาลและกระมัง จึงเรียบเคียงถามไปว่า คุณหมอชื่ออะไรขอรับ หมอชื่อ วรวรัตน์วรันดา ชลาสายพไทยสวรรค์ค่ะ พอออกมาจากห้องตรวจแล้ว ผมจึงกระซิบถามพยาบาลว่า คุณหมอชื่อ วรวรัตน์วรันดา แล้วนามสกุล ชลาสายพไทยสวรรค์เหรอครับ ไม่ใช่หรอกค่ะ นามสกุลของคุณหนูน้องหมอ วรวรัตน์วรันดา ชลาสายพไทยสวรรค์เป็นชื่อของเธอเท่านั้นล่ะค่ะ นามสกุลของเธอนั้น ยาวเต็มหน้ากระดาษ A4 เลยล่ะค่ะ อารมณ์กวีของผมก็พุ่งพล่าน เรื่องนี้น่าจะให้ชื่อเรื่องว่า นางฟ้าหน้างาม นามไพเราะ เสียงเสนาะเจาะจิต นิมิตหมาย อยากจะเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เพื่อให้หมอตรวจร่างกายและตรวจตา เพ้อฝันกลางวัน อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เรื่องผมกับโรงพยาบาลตอนที่ 22 หลังจากผมโพสต์เรื่องการไปตรวจตาของผมกับคุณหมอคุณหนูน้องหมอวรวรัตน์วรันดาชลาสายพไทยสวรรค์นามสกุลพิมพ์ได้เต็มหน้ากระดาษ A4 มีตอนหนึ่งที่ผมกล่าวว่าเสียงของเธอนั้นคล้ายกับลูกศิษย์เก่าคนโปรดเมื่อ 40 กว่าปีมาแล้ว ก็มีไลน์มาถามผมว่าเป็นใครคือหนูใช่เปล่า และต่างก็เดาว่าเป็นคนนั้นคนนี้ ผมก็ขอตอบคำถามดังนี้ที่จริงผมพูดผิดไปลูกศิษย์ทุกคนก็เป็นคนที่ผมรักทุกคนเท่าๆกันแต่ที่ว่าเป็นคนโปรดนั้นผมใช้คำผิด ที่จริงเธอคือคนที่ผมสงสารมากที่สุดกว่าคนอื่นๆคงจำได้ว่าผมเคยเล่าเรื่องของน้องเปี่ยมรักเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์1วัน น้องเปี่ยมรักนั้นมีน้ำเสียงเพราะน่ารักเหมือนเด็ก และมีเสียงคล้ายกับคุณหมอที่ผมพูดถึงก็เป็นอันว่าผมได้เฉลยคนที่สงสัยกันแล้วนะ มีคนลึกลับซึ่งผมจำเสียงทางโทรศัพท์ไม่ได้และไม่รู้เขาได้เบอร์ของผมจากไหนมาถามตรงตัวเลยว่า อ่านเรื่องต่างๆที่อาจารย์เขียนถ้าพูดถึงหญิงสาวต่างๆที่อ่านแล้วก็คิดไปว่าน่าจะเป็นนางเอกของอาจารย์เช่นน้องเปี่ยมรักน้องปานและใครต่อใครอีก 2-3 คนถามจริงๆหน่อยเถอะว่าบุคคลเหล่านั้นมีตัวตนจริงๆหรือเปล่าถ้ามีจริงทำไมอาจารย์ปิ๊งสาวๆหลายคนจังเลยเที่ยวไปเป็นชู้ทางใจกับพวกเขาหรือเปล่า ตัวบุคคลที่ผมพูดถึงนั้นมีจริงแต่ว่าก็ไม่ได้กล่าวถึงเธอเหล่านั้นในด้านชู้สาวไม่ใช่หรือครับ คำว่าชู้ทางใจนั่นแปลว่า บุคคลนั้นๆต้องมีคู่ครองแล้วและทั้งหญิงและชายชู้ทางใจต้องแอบรักกันอันนั้นผิดศีลธรรมแต่ที่ผมเล่านั้นส่วนมากเป็นเรื่องที่ผมชื่นชมพวกเธอด้วยความจริงใจ หรือถ้าบังเอิญผมเผลอเพ้อฝันไปบ้าง ฝ่ายหญิงเขาก็ไม่รู้ไม่ชี้ด้วยฝรั่งเขาเรียกว่า Love in Idealistic Lady ภาษาไทยอาจจะเรียกว่านางในฝันหรือนางในอุดมคติ คือทุกคนมีสิทธิ์จะฝันมีสิทธิ์จะมโนเมื่อก่อนนี้ผมชอบร้องเพลงของคุณสุเทพชื่อว่าผมแอบรักคุณและเมื่อหนุ่มๆผมก็แอบปิ๊งแอบรักใครต่อใครเข้าไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องขออนุญาตใครแต่ต้องระวังให้มันอยู่แต่ในใจของเราเองถ้าเธอไม่ได้เปิดช่องทางให้เราบอก หรือที่เรียกว่าไม่มีท่าทีจะสนใจใยดีกับเราก็อย่าเจอไปเที่ยวสารภาพเข้าเป็นอันขาด จะเสียผู้เสียคนเอาง่ายๆ ทำยังไงได้ผมมันขาดความอบอุ่นในเรื่องของหัวใจ ก็เลยมักจะใจง่าย แอบรักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงก็ร้องไห้ เป็นเช่นนี้บ่อยๆ แอบรักคนโน้น คนนี้ โดยเจ้าตัวเขาไม่ล่วงรู้แต่อย่างใดเลย จึงต้องฝันค้างมาตลอด มีแต่นางในฝันอยู่ทุกวันทุกคืนมาจนป่านนี้ อ้าว อยู่ๆก็เอาความลับสุดยอดของตัวเองมาเปิดเผยเสียอย่างนั้นแหละ เรื่องผมกับโรงพยาบาลตอนที่ 23 สรุปจบภาคแรก คนเราหลายคนผูกพันกับโรงพยาบาลตั้งแต่เกิด เมื่อป่วยก็เข้ารักษาอาการ และหลายชีวิตก็ออกจากโรงพยาบาลในสภาพไร้วิญญาณ คือเกิด ป่วย และตายที่โรงพยาบาลนี้เอง ผมนั้นถึงจะไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลใด แต่ก็ใช้บริการรักษาสุขภาพที่โรงพยาบาลเป็นอาจิน ด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ได้เรียนแพ็กเกจแรกไปแล้ว คือเบาหวาน ไขมัน ความดัน และหัวใจ อันมีตัวย่อว่า หวานมันดันใจ และมีโรคตา ฟัน และต่อมลูกหมาก จึงเป็นแพ็กเกจที่2 คือตาฟันหมาก รวมทั้งสองแพ็กเกจเป็น7โรคด้วยกันในคนเดียว จึงเป็นโรคหวานมันดันใจ ตาฟันหมาก 7 in 1 ดังนี้แหละครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลก็ได้แก่แพทย์ พยาบาล เภสัชกร และคนไข้ และตำแหน่งทางธุรการอื่นๆ แต่ที่ทำงานหนักที่สุดและใกล้ชิดกับคนไข้มากที่สุด ผมว่าคือพยาบาลนี่เอง ผมเคยไปรับบริการดูแลจากพยาบาลมาหลายประเทศเหมือนกัน แต่ไม่ได้พูดเข้าข้างชาติไทยเรานะครับ ผมประทับใจในความดูแลเอาใจใส่ของพยาบาลไทย ด้วยความเมตตากรุณา และเป็นกันเองกับคนไข้มากที่สุด แม้แต่คนต่างชาติก็พูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างนั้น ผมเคยอยู่ในโรงพยาบาลนานทีเดียว เรียกว่าถูกแอดมิดเป็นเดือนเลยล่ะครับ จึงเกิดอารมณ์ศิลปินเพลงสมัครเล่นนะครับ จึงเขียนเพลงพยาบาลไทยขึ้นมา เสียดายที่ไม่อาจจะเขียนโน้ตเพลงในที่นี้ได้ แต่จะขอเสนอเนื้อเพลงพยาบาลไทย ให้ท่านผู้ฟังได้อ่านกันนะครับ
เกิดมาเป็นคนทุกคน หลีกไม่พ้น เรื่องโรคภัย พยาบาลมีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ ช่ วยคนไข้ ให้บรรเทา ทำงานแสนลำบาก ยอมเหนื่อยยากเพื่อพยาบาลเขา บางที ชีวิตแสนเศร้า บางอับเฉา บางโรคเข้าสู่ตัวเอง การุณา เสียสละ เอาชนะ ใจ ตนเอง อดนอนไม่หวั่นเกรงยอมใจด้วยเพลง นักเรียนพยาบาล อยู่ในเครื่องแบบเขาครั้งใด ก็ภูมิใจ ได้เป็นพยาบาล คนไข้ ได้สุขใจเหมือนบ้าน ด้วยพยาบาล อ่อนหวานทุกคนจนมี หรือดีชั่ว ดูแลทั่ว ด้วยใจ เป็นกุศล พยาบาลของประชาชน มีเกียรติล้น เพราะเป็นพยาบาลไทย เกิดมาเป็นคนทุกคน หลีกไม่พ้น เรื่องโรคภัย พยาบาลมีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ ช่วยคนไข้ ให้บรรเทา ทำงานแสนลำบาก ยอมเหนื่อยยากเพื่อพยาบาลเขา บางที ชีวิตแสนเศร้า บางอับเฉา บางโรคเข้าสู่ตัวเอ ง กรุณา เสียสละ เอาชนะ ใจ ตนเอง อดนอนไม่หวั่นเกรง ย้อมใจด้วยเพลงนักเรียนพยาบาล ใส่เครื่องแบบขาวข้างใน ก็ภูมิใจ ได้เป็นพยาบาล คนไข้ ได้สุขใจเหมือนบ้าน ด้วยพยาบาลอ่อนหวานทุกคน จน ชั่ว ดูแล ด้วยใจเป็นกุศล พยาบาลของประชาชน มีเกียรติล้นเพราะเป็นพยาบาลไทย
ตัวผมนั้นคงต้องเวียนเข้าเวียนออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จึงอาจจะมีเรื่องที่ผมอาจจะมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไปก็ได้นะครับ ผมนายวิมล อ่องอัมพร ยินดีรับคำติชมจากท่านผู้อ่านนะครับ ขอบคุณคุณเปียก วรารัตน์ผู้ให้เสียงอ่านให้เราฟัง และขอบคุณผู้อ่านทุกท่านด้วยนะครับ